สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ติดตามช่องดูดวงกับแม่หมออ้อยชาแนลทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะแม่หมออ้อยนะคะจะมาพูดถึงเส้นวาสนาชนเส้นใจนะคะ มีความหมายว่ายังไงและก็ทายว่ายังไงนะคะ หากเพื่อนๆนะคะเจอเส้นวาสนานะคะ ไปชนอยู่กับเส้นหัวใจนะคะ ก็คือเส้นนี้นะคะ เส้นวาสนาก็คือเส้นนี้นะคะที่วิ่งมานะคะ แล้วก็มาชนกับเส้นใจนะคะ หากเจอเส้นนี้นะคะให้ทายว่าเป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ไม่เดือดร้อน ไม่ร้อนรนค่ะ แม่หมอหรือว่าช่างสักลายมือนะคะ นิยมนะคะเติมเส้นพอใจนะคะ ให้กับลูกดวงนะคะ เพื่อให้ลูกดวงนะคะ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ แล้วก็ไม่ร้อนรนนะคะ ค่ะฝากเพื่อนๆกดหัวใจให้กับแม่หมออ้อยด้วยนะคะ และก็ฝากกดติดตามช่องด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ